ปกติแล้วก็จะไม่ได้เรียกผู้โดยสารนะ แต่ถ้าในช่วงเนี้ยก็จะดูถ้าอย่างลูกค้าจะเรียกแบบใกล้ๆเนี้ยก็จะไม่ค่อยไปเท่าไหร่ครับมันอยู่ในระยะประมาณสองกิโล เราไม่รับผู้โดยสารโดนร้องเรียนไปเนี่ยขนส่งเล่นงานเรา
อืม
ใช่ไหมฮะคือตรงนี้เราก็อยากจะขอให้ทางขนส่งเนี่ยมีมาตรการอะไรที่ที่ดีกว่านี้หน่อย
ค่ะ
เพื่อแท็กซี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาปฏิเสธผู้โดยสารร้องเรียนมาเข้าไปพบเนี่ยโดนปรับนะ
อย่างนี้ ค่ะ
พันหนึ่งอะไรเงี้ยโดน
ค่ะ
ต้องดูผู้โดยสารนะนะบางทีอย่างเงี้ยถ้าผู้โดยสารไม่ไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ฟ้องร้อง
ค่ะ
เราต้องไปหมดครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ มันพูดยากครับบางทีเราต้องไปหมดแต่ผมไม่ค่อยเกี่ยงผู้โดยสารเลยนะแต่ผมขับมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราปฏิเสธเงี้ยเขาก็ฟ้องเรียน ขนส่งพวกผมก็ต้องโดน
ค่ะ
ครับผมผมยัง
แล้วถ้าโดนร้องเรียนนี้เราจะโดนปรับ
โดนปรับเลยครับ
ประมาณ
พันหนึ่งครับเขาปรับเราขนส่งเงี้ย
ค่ะ
เราก็ซวยแล้วเราต้องไป
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ขับแท็กซี่อีกไงพอเราไปฟ้องร้องอย่างเงี้ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะสอบ
สวัสดีค่ะพระนครร้อนใจวันนี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ผู้คุณผู้ชมจะได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเกี่ยวกับประเด็นการปฏิเสธรับผู้โดยสารของผู้ขับขี่รถแท็กซี่สาธารณะนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันก่อนหน้านี้หลายคนใครที่เคยโบกรถแท็กซี่สาธารณะอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะในกรณีที่เขาไม่รับผู้โดยสารอย่างเราๆเนี่ยนะคะแต่ต่อไปนี้จะไม่มีปัญหาแบบนั้นแล้วเพราะว่าทางกองบังคับการตำรวจจราจรเขาได้เพิ่มข้อหาหลักนะคะในเรื่องของ แท็กซี่ที่ปฏิเสธรับผู้โดยสารหากผู้โดยสารนะคะเดือดร้อนสามารถโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โดยตรงไม่ต้องไปร้องเรียนกับทางกรมขนส่งทางบกแล้วหรือว่าอาจจะร้องเรียนก็ได้นะคะกรมขนส่งทางบกนั้นก็ยังคงดำเนินการดำเนินการในเรื่องนี้อยู่แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งในกรณีที่ผู้โดยสารนั้นเรียกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ปฏิเสธรับค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับทางพันตำรวจเอกวีรวิทย์วัจนะพุกกะนะผู้กำกับการสามศูนย์ข้อมูลใบสั่งกองบังคับการตำรวจจราจรค่ะสวัสดีค่ะผู้กำกับคะ
ครับ สวัสดีครับ
ที่รับชมไปเมื่อสักครู่นี้คือแท็กซี่เขาทราบดีว่าเขาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธผู้โดยสารไม่อย่างนั้นก็จะถูกกรมการขนส่งทางบกดำเนินการปรับ
ครับ
ค่ะและสาเหตุที่ทาง กองบังคับการตำรวจจราจรได้เพิ่มข้อหาหลัก เข้าไปอีกหนึ่งข้อหารวมเป็นสิบสามข้อหากรณีที่แท็กซี่ปฏิเสธรับผู้โดยสาร
ครับ
ค่ะเรามีสาเหตุยังไงคะ
ครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในเกี่ยวกับเรื่องข้อหาแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับท่านพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่างท่านผู้บัญชาการเนี่ยได้มีนโยบายเน้นหนักให้ทุกหน่วยด้านการจราจรเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ด้านการจราจรโดยคำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝ่ายจราจรนั้นท่านพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรรับผิดชอบด้านการจราจรเนี่ยก็จึงได้
ค่ะ
มีการตรวจสอบข้อมูลเป็นประจำอยู่แล้วนะครับว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมีเช่นไรผ่านทางช่องทางไม่ว่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
ค่ะ
หรือเป็นหมายเป็น เว็บไซต์จราจรตาเพชรซึ่งเป็นเว็บไซต์ซึ่งเปิดขึ้นมาสำหรับรับความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนและการปฏิบัติหน้าที่ทั้งด้านของตำรวจเองทั้งของพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทราฟฟิกโพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นช่องทางที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแจ้งข้อมูลจากพี่น้องประชาชนมาจำนวนมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็พบได้ว่า มีการร้องเรียนเกี่ยวกับความเดือดร้อนที่ได้รับจากการที่จะโดยสารใช้รถ แท็กซี่สาธารณะนะครับแล้วก็ไม่ได้รับการบริการนะครับความหมายนั้นหมายถึงว่าเมื่อจะใช้บริการแล้วเรียกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารนะครับจึงได้นำ
ค่ะ ค่ะ
ความเดือดร้อนเหล่านี้เนี่ย เข้ามาสู่การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจรเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
ค่ะ
จึงเพิ่มจากข้อหาหลักซึ่งได้มีการกวดขันบังคับใช้กฎหมายอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดอยู่แล้วสิบสองข้อหา
ค่ะ
เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาคือแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารเพิ่มเข้าไปนะครับ
ค่ะ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากเรียนอย่างนี้ว่า ปัญหาเรื่อง แท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารเนี่ยสังคมในปัจจุบันหรือพี่น้องประชาชนซึ่งใช้รถใช้ถนนหรือใช้บริการรถสาธารณะเนี่ยย่อมรับทราบ อย่างดีโดยทั่วกันผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งข้อมูลที่พี่น้องประชาชนได้แจ้งเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นมีการร้องเรียนหรือมีการแจ้งข้อมูลมามาในลักษณะว่า เมื่อเรียกจะใช้บริการแล้ว ผู้ขับขี่รถสาธารณะหรือแท็กซี่นั้นเนี่ยได้ปฏิเสธว่า จะไปส่งกะ
ค่ะ
นะครับหรือแก๊สแก๊สไม่พอ
อ่า แก๊สไม่พอ เดี๋ยวไปเติมแก๊สก่อนค่ะ
ไม่รู้เส้นทาง กลัวกลัวจะหลงอะไรเหล่านี้นะครับซึ่งก็
อันนี้คือพบเห็นได้
ครับ
ส่วนใหญ่เลย
ครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ที่ที่รับรับทราบข้อมูลข่าวสารหรือดูข้อมูลข่าวสารนี้อยู่เนี่ยก็คงจะเห็นด้วยนะครับว่ามันเป็นข้อเท็จจริงของสังคมที่เกิดขึ้นนะครับรวมทั้งผมอยากจะนำเสนออย่างนี้นะครับว่าเรื่องปัญหานี้จะเกี่ยวข้องไม่ใช่เพียงแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะไปจัดระเบียบหรือบังคับใช้กฎหมายตามนโยบายหรือตามความเดือดร้อนที่ได้รับมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะต้องเกี่ยวข้องทั้งสามส่วนทั้งตัวผู้ขับขี่ก็คือผู้ขับขี่รถสาธารณะคือแท็กซี่เอง
ค่ะ
ตัวผู้โดยสารผู้ที่จะใช้บริการนะครับแล้วก็ส่วนที่สามคือตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทั้งสามส่วนเนี่ยคงจะต้องร่วมมือในการจัดระเบียบในการ
อืม
บังคับใช้กฎหมายหรือในการที่จะรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แล้วก็การปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้องนะครับทุกๆฝ่ายนะครับในฝ่ายของผู้ขับขี่รถสาธารณะผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าก็มีหลายๆหลายๆส่วนหลายๆท่านที่ขับขี่รถสาธารณะแล้วปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับน่าเป็นแบบอย่างและก็มีอย่างบางบางส่วนนะครับที่ ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือปฏิบัติแล้วนั้นฝ่าฝืนกฎหมายจราจรส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวมนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าผู้ขับขี่รถสาธารณะบางท่านอาจจะไม่ทราบว่า ตามกฎหมายจราจรตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ
ค่ะ
มาตราเก้าสิบสามเนี่ยก็ได้มีการบัญญัติไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งมีกฎหมายที่มีมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับจ้างบรรทุกโดยสารเว้นแต่การบรรทุก น่าจะก่อให้เกิดการเดือดร้อนอันตรายต่อตนเองหรือผู้โดยสารนะครับในกรณีที่ผู้ขับรถแท็กซี่มีความประสงค์จะไม่รับจ้าง
ค่ะ
คนโดยสารให้แสดงป้ายว่างดรับจ้าง
อืม
นะครับ
ปิดไฟแดงๆไปเลยใช่ไหมคะ
ก็เป็น ขับก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนนะครับว่า หากท่านไม่มีความพร้อมหรือท่านไม่สามารถที่จะบริการได้ท่านจะต้อง
ค่ะ
แจ้งให้ผู้ที่จะใช้บริการทราบนะครับ
ค่ะ
ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นความผิดถ้าถ้าท่านฝ่าฝืนปฏิเสธนะครับโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ค่ะ
นะครับโทษนั้นได้กำหนดไว้ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองของพรบจราจรทางบกนะครับ
ค่ะ
อัตราโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ปัญหาเรื่องการปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ยกับผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะต้องใช้บริการเนี่ย ในส่วนนี้เราจะสังเกตเห็นได้อย่าง ง่ายๆนะครับถ้าท่าน ลองไปบริเวณ ย่านชุมชนเช่นห้างสรรพสินค้าบางบางแห่ง
ค่ะ
นะครับสถานีขนส่ง นะครับสถานที่ท่องเที่ยวบางบางที่นะครับที่เจ้าที่ตำรวจเราได้รับข้อมูลการร้องเรียนเข้ามาเนี่ย
ค่ะ อืม
รอบสนามหลวงใกล้ถนนข้าวสาร
ค่ะ
สยามสแควร์ใกล้พารากอน
อืม
มาบุญครอง
ค่ะ
สถานีขนส่งเหล่านี้นะครับ หลายครั้งหรือบ่อยครั้งก็ หลายท่านอาจจะประสบกับตนเองว่าท่านเรียกที่จะใช้บริการแล้วได้ปฏิเสธและปฏิเสธแล้วก็ยังคงจอดรถ ที่จะรอรับบริการผู้โดยสารคนอื่นต่อ
ประมาณจอดแช่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
จอดแช่หรือจอดรอผู้โดยสารต่างชาติ
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับดังนั้นเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย หากผู้ขับขี่ก็ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายผู้ใช้บริการก็รู้กฎหมายแล้วก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายของตนเองนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้ก็จะค่อยๆหมดไปนะครับตรงนี้เนี่ยผมเลยขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ
นำเสนออย่างนี้ว่าในส่วนการดำเนินการของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย ได้มีนโยบายให้ทุกกองกองบังคับการทุกสถานีตำรวจในกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ย
ค่ะ
ดำเนินการที่จะ เพิ่มความเข้มในการตรวจสอบ พฤติกรรมหรือพฤติการในการปฏิเสธผู้โดยสารของรถแท็กซี่สาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่มีการร้องเรียนมาหรือเป็นการที่เจ้าหน้าที่ยืนอำนวยความสะดวกการจราจรอยู่
ค่ะ อืม
แล้วพบเห็นพฤติการเช่นมีประชาชนยืนรอรถโดยสารสาธารณะแท็กซี่อยู่
ค่ะ
เมื่อรถโดยสารนั้นเข้ามาและ ได้เรียกที่จะใช้บริการ
อืม
และได้ ไม่ได้ขึ้นไปใช้บริการ
ค่ะ
และมีการขับออกไปเพื่อไปหยุดหรือไปจอดจะรับผู้โดยสารคันอื่นต่อคนอื่นต่ออีก
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็น่าจะน่าเชื่อได้ว่า
อืม
เป็นการปฏิเสธผู้โดยสารหรือเลือกผู้โดยสาร
ค่ะ
นะครับซึ่งผมผมก็อยากจะทำความเข้าใจว่าเรื่องนี้เมื่อหากท่านประสบเหตุเช่นนี้เนี่ย ตามที่ท่านทราบท่านก็สามารถแจ้งร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงคือกรมการขนส่งทางบกหมายเลขหนึ่งห้าแปดสี่
ค่ะ ค่ะ ยังโทรไปได้อยู่ หนึ่งห้าแปดสี่
ครับ ท่านก็แจ้งในเรื่องที่ท่านได้รับความเดือดร้อนเช่นพฤติการวันเวลาเมื่อไหร่สถานที่ใดแท็กซี่หมายเลขทะเบียนเท่าใดนะครับเหล่านี้แจ้งไปยังกรมการขนส่งบกก็จะมีระบบของในการตรวจสอบในการควบคุมอยู่แล้วนะครับในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะมาเสริมในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
จัดระเบียบหรือ ให้เกิดความเป็นระเบียบหรือความสะดวกต่อพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
หากท่าน ได้รับการปฏิเสธแล้วท่านได้รับความเดือดร้อนเนี่ยท่าน สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ใกล้เคียงได้เลย
ค่ะเราทำยังไงได้บ้างสำหรับผู้โดยสาร
นะครับ
ถ้าเกิดโบกแท็กซี่แล้วเนี่ย แท็กซี่จอด
ครับ
จอดถามเราด้วยซ้ำว่าเราจะไปไหน
ครับ
พอเราบอกไปว่าสมมุติไป หมอชิด
ครับ
ค่ะ แล้วเขาปฏิเสธ
ครับ
รับเรา เราควรจะทำยังไงคะสำหรับผู้โดยสารนะคะ
ครับหนึ่งคือท่านก็ ถ้าหากท่านพบเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนอำนวยการจราจรหรือยืนอยู่ใกล้เคียงนะครับ
ค่ะ
ท่านก็แจ้งเลยนะครับว่ารถแท็กซี่หมายเลขทะเบียนนี้
อืม
ท่านได้ เรียกจะใช้บริการแล้วได้ปฏิเสธ ไม่รับให้ท่านโดยสาร